สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำยาง ในมื้อที่หนาวมื้อแรกของปีนี้เนาะค่ะ ยางแต่ละต้นก็สมกับที่ยายบำรุงมาเป็นโดนแล้วเนาะค่ะ เวลาหยอดยาง ถ้าอยากรู้ว่ายางออกหลายก็เบิ่งยามยืนหยอดล่ะค่ะพี่น้อง กวนอยู่นั่นล่ะค่ะ แต่ละต้นก็ใช้เวลาโดนเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำยางออกหลาย เราก็ต้องกวนจนยางเข้มข้นพู้นล่ะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้มีสาระอิหยังเนาะค่ะ อันนี้เป็นความบันเทิงเนาะค่ะ บันเทิงก็คือว่าน้ำยางออกหลายแล้วมันม่วนเนาะค่ะ หยอดยางม่วน ยายก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่ามันม่วนมันบันเทิงส่ำใดเนาะค่ะ ยามยางออกหลายๆ นี่ล่ะค่ะ นี่เป็นถ้วย 2 ลิตรเนาะค่ะนี่ ยางในสวนยายส่วนหลายก็คือว่ามีแต่ถ้วย 2 ลิตรเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนหลายแล้ว 2 มีดมันสิเต็มแล้ว ยายก็เมื่อยที่สิแกะเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านยายรับซื้อยาง 6 มีดขึ้นไปเนาะค่ะ ของยายนี่ก็ส่วนหลายก็อยู่ที่ 5-6 มีดขึ้นไปล่ะค่ะพี่น้อง ยายก็เลยต้องใช้ถ้วยใหญ่เนาะค่ะ อันนี้เป็น 1.8 เนาะค่ะนี่ สองมือเกือบล้นเนาะค่ะ คือว่าพอดีหยอดเลยเนาะค่ะ เฮ็ดแฮงบ่ได้มันสิล้นออกเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งเอาโลด เกือบมาบ่ทันต้นนี้ นะคะ เวลาหยอดมันม่วน เวลายางออกหลายๆ จั่งซี้ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นความรู้สึกว่าเฮามาถูกทางนะคะพี่น้อง การดูแลยางแบบทั้งพ่นและทาในสูตรของยายนี่ คือว่ามันเฮ็ดให้ยางมีสุขภาพดีแบบนี้ล่ะค่ะ ถึงเวลาออกมันก็สิออกหลายๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นการว่าได้ทุนค่าปุ๋ยค่าน้ำหมักฮอร์โมนคืนก็ฤดูนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งยางแต่ละต้น บันเทิงบ่พี่น้องว่า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า